สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ 168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด Subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีถูกมีผิด การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ครับ 168 พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะครับ หรือว่าท่านยังหาช่องทางผมไม่เจอนะครับ ให้ท่านเข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า 168 พารวยนะครับ หรือว่าให้ลูกหลานของท่านนะครับ เข้ามาทาง Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า 168 พารวยนะครับ ท่านก็จะเจอช่องเว็บไซต์ผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับ ท่านอย่าลืมกดติดตามผมนะครับ นี่ครับ กดติดตามนะครับ ตรงนี้สีแดงนะครับ ถ้าท่านกดติดตามแล้วนะครับ และท่านก็กดกระดิ่งตรงนี้แจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อคลิปดีๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ผมลงอะไรไปก็จะแจ้งเตือนท่านนะครับ ครับ และขอตรงนี้นิดหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้ผมทำคลิป2ตัวบนนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลงเสร็จเรียบร้อยครับ นี้เมื่อเช้าผมก็แอบไปหลับนิดหนึ่งครับแล้วตื่นขึ้นมาครับ ผมมาดูคลิปครับ เอ้า ทำไมช่องนี้ถึงไม่มี2ตัวบนครับ เอ้ย ทั้งๆที่ผมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันไปอยู่อีกช่องหนึ่งครับ ผมลง2ตัวบน2ครั้งเลยครับ อีกช่องหนึ่ง โอ้ผมอยากจะร้องไห้ครับ โอ้แล้วคลิปผมก็ทำเสร็จปุ๊บผมก็ลบทิ้งครับ โอ้ผมก็เลยต้องมาทำใหม่ครับ2ตัวบนนะครับ <laughs> ก็เลยเซ็งนะครับอย่าลืมนะครับ ทำงานจนเบลอร์นะครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ถ้าท่านเข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และนี่ครับ กดติดตามตรงนี้ครับ อย่าลืมครับ เนี่ยลงวันที่เท่าไหร่นี่ครับ ตอนกี่นาที มันจะบอกนะครับว่า นี่ลงไปตอนเช้าครับตอนนี้ก็เริ่ม 6:35 นะครับ ก็เริ่มทำคลิป ให <laughs> ม่อีกแล้วนะครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับ ช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับพิเชษ168พารวยนะครับลงไป2คลิปครับตอนนี้ลบออกมาแล้วนะครับคลิปหนึ่ง ครับเราก็มาประมวลผลให้ดูใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ช่องนี้นะครับ ยังไม่ได้2ตัวบนนะครับนี่ครับปักหลัก10บนนะครับผมเด่น0 3 4 2 5 9กัน8นะครับ เด่น0 3 4ลอง2 5 9กัน8ครับ จะมาหลัก10หรือไม่ครับ แล้วก็หลักหน่วยครับ หลักหน่วย ผมเด่น18ครับลอง0 2 3 5 6 9ครับ เด่น18ลอง0 2 3 5 6 9ครับ ทีนี้ก็มีแต้ม10หน่วยครับ แต้ม10หน่วยเอามาใช้นะครับเพราะว่าหลัก10 2ตัวบนต้องใช้ครับ10หน่วยแต้มนะครับเด่น4กับ7ครับลอง0 2 3ครับ กัน8 9ครับ และน่าจะไม่มา5ครับแต่ มาทำสูตรครับกล้าทำสูตรครับ5ด้วยครับ แล้วทีนี้เราจะใช้ยังไงครับ ผมสรุปไอ้ท่านแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวผม2ตัวบนอันนี้ครับ2ตัวบน นะครับลองมาพิสูจน์ครับว่า2ตัวบนนะครับ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ครับ ลองมาพิสูจน์กันวันที่1กันยายน2563ครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ของไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ถูกใจท่านก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามาตามสูตรนะครับ ทั้งสายปักนะครับ แล้วก็หลัก10หลักหน่วยนะครับแล้วก็แต้มรวมนะครับ หลัก10ผมเด่น0 3 4 2 5 9นะครับก็0กับ4ครับหลัก10ผมก็ดึงมานะครับ หลักหน่วยครับผมเด่น1กับ8นะครับ ผมไม่ได้เอามาครับ แต่ เลขไอ้นี่ครับ หน่วยล่างครับ หน่วยล่างผมไม่มี4นะครับ แต่ทำไมผมถึงเอา04มาฟันครับ จริงๆแล้วนะครับองค์ประกอบสายปักของผมนะครับ ผมเอามาแค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้เอามาปัก ขาดเลยนะครับไม่ได้เอามาปักแบบตรงๆนะครับ ผมใช้สูตรดับอีก500สูตรนะครับ เอามาคัดสรรหาเลข2ตัวนะครับอันไหนที่มีตำหนิน้อยที่สุดนะครับผมก็จะมาลงให้ท่านครับสมมุติว่า เลข100ชุดเนี่ย มีตำหนิไป80ชุด เหลือ20ชุดนะครับ อ๋อเดี๋ยวมันจะ ไปกลับได้ด้วย สูตรผมเนี่ยมันจะ ดับไปกลับนะครับก็คือว่าสมมติว่า1 2ก็2 1ด้วยประมาณนี้ครับ มันดับไป60ชุดเนี่ยมันจะเหลือแค่40ชุด40ชุดเนี่ย ไม่ต้องกลับแล้วนะ40ชุดเนี่ยไม่ต้องกลับก็คือว่าเหลือ20ชุดนั่นแหละถ้าเรากลับไปกลับมาก็เป็น40ชุด แต่ไอ้40ชุดเนี่ยผมก็เอาสายปักมาปักให้เป็นตรงๆให้ไม่ต้องกลับ แต่บางตัวมันออกกลับเพราะอะไรครับ เพราะเลขกลมๆนะครับตอนจับฉลากนะครับเขาคละไปคละมาครับ เราคาดว่าเราทำตามสูตรครับว่าจะต้องมา40หรือ04อย่างเงี้ยแต่มันอาจจะกลับไปอยู่ข้างหน้าหรือว่าจะไปอยู่หลักแสนหลักหมื่นหลักพันได้ครับ นี่ครับเราก็คาดเดานะครับว่าเลขเราน่าจะมาครับแต่ถ้าเขาหยิบไปอยู่ที่หลักแสน มันก็พลาดครับแต่ถ้าหยิบอยู่หลักร้อยหลักสิบที่เราคาดไว้ มันก็ตรงครับ นี่ครับเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หลักการผมเองก็บอก ได้เท่าที่บอกนะครับ สิ่งที่บอกไม่ได้ก็ต้องขอปิดบังไว้บ้างนะครับ สูตร500สูตรนะครับเอามาคัดสรรหานะครับ เอามาคัดสรรหา แล้วก็อีก500สูตรนะครับต้องขอขอบคุณพี่ อาจารย์ตุ้มมากนะครับที่ ผมส่งข้อมูลให้ท่านไปนะครับแล้วท่านก็ส่งกลับมาครับตัดได้2ตัวครับ500สูตรของท่านตัดได้2ตัว นี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันชนกันนะครับแต่มันก็ตัดได้แค่2ตัวที่หายไปนะครับมี09ครับแล้วก็ จำไม่ได้ครับอีกตัวอะไร จำได้09ตัดออกไปนะครับ อีกตัวจำไม่ได้แหละไม่เป็นไรครับ ก็นี่ครับสูตรตามหลักการเริ่มแรกผม09ผมมานะครับแต่เขามาช่วยตัดอีก09ติดไป21จุดนะครับของเขา ของผมนี่แหละ แต่ให้ สูตรเขาไปช่วยทำครับ ก็เลยตัดคัดมานะครับ ของอาจารย์ตุ้มนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านด้วยนะครับ ทีนี้ มาดูครับว่า 2 ตัวบนนะครับ จะเข้าหรือไม่วันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ใช้หลักการเยอะมากครับถามว่าสูตร ไม่ผิดเลย นะครับ เป็นไปได้ยากครับที่จะออกครับ สูตรต้องมีถูกมีผิดนะครับ และอย่าลืมนะครับ เลขเด่น ที่เขาว่าแม่นๆนะครับ สู้เลขดับไม่ได้นะครับ เลขดับออกบ่อยที่สุดนะครับ เลขวิ่งเขาว่างๆนะครับ ไม่ค่อยเข้านะครับ แต่เลขดับออกบ่อยกว่านะครับ อย่าเชื่อนะครับว่าเลขดับเลขดับครับ กองฉลากเขาไม่มีเลขดับหรอกครับ มีแต่เลขล็อกครับ ครับลองมาดูครับว่า สองตัวบนผม ในงวดนี้ครับ จะเข้าตาท่านหรือไม่ หรือว่า ทำให้ท่าน ได้ดีใจหรือไม่ครับ หรือว่าจะเสียใจ ครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับ ทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ ยังศรัทธาในตัวผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากจะแบ่งปันนะครับ หรือว่าอยากช่วยเหลือผมนะครับ หรือว่า ให้ค่าคิดค่าคำนวณผมนะครับ หรือว่า ให้กำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปดีๆนะครับ เพื่อแบ่งบุญกุศลให้กับผู้อื่นนะครับ หรือว่าเกื้อหนุนท่านอื่นนะครับ ได้มาดูคลิปผมแล้วก็ได้มาดูตัวเลขบุญวาสนาตรงกันก็จะได้ ถูกเลขกันนะครับ ครับ อย่าลืมทำบุญให้กับตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้นะครับ เป็นแค่สโลแกนนะครับ แต่ความเป็นจริงครับ ต้องกินต้องใช้นะครับ แต่ท่าน ถูกไม่นึกผมก็ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เรียกร้องใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้ปืนไปจ่อท่านเฮ้ยต้องให้ผมนะ อย่างนู้นอย่างนี้ ผมไม่ได้เรียกร้องครับ ทั้งไลน์นะครับ ทั้งเฟซ ทั้ง YouTube ครับ ผมวางเลขให้ฟรีๆครับ ไม่มีใครบังคับผมเอ้ยต้อง เอาตังค์ให้ผมนะ ผมต้องเรียกตรงนู้นตรงนี้ นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ท่านจะให้ผมก็ได้ ไม่ให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ผม ผมก็จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆ ให้กับผู้อื่น ที่ท่านอื่นเขาไม่มีเงิน จะไปเข้าห้อง VIP คนอื่นเขา หรือว่าไม่มีเงินที่จะซื้อเลข ท่านอื่นเขามานะครับ ผมเป็นสายฟรีนะครับ แต่ถ้าเลขมันเยอะไปนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ผมเก่งได้แค่นี้นะครับ แต่ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ สูตรจริงๆนะครับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างผมเข้าบ่อยนะครับ เข้ามาหลายงวดติดครับ แต่ไม่มีใคร เชื่อมั่นในผมครับ ตอนนี้คนดูก็น้อยลงครับ อย่าลืมนะครับ งวดหน้าครับงวดหน้า อาจจะไม่ได้มาลงทีละสูตรแบบนี้ครับ อาจจะรวบไปเลยครับ สูตรเดียวจบครับ เพราะเหนื่อยเหนื่อยมากครับ ทำไปแล้วไม่คุ้มครับทำไปแล้ว คนดูแค่หลักพันหลักร้อยครับ ก็เลย ไม่น่าจะลงนะครับ อาจจะ ช่องอาจจะอยู่ไม่ได้นะครับช่องอาจจะโดนปิดหรือว่าอาจจะ คนดูน้อยลงก็ต้องปิดตัวเองนะครับ ก็เริ่มท้ออยู่นะครับ ครับแต่ถ้าคนดูยังน้อยอยู่ครับ เราเองก็ต้อง พิจารณาตัวเองนะครับ หลักการนะครับ สำหรับท่านใดไม่ต้องกลัวครับ ถามว่าเราจะดูทางไหนก็โทรมาถามผมได้ครับนี่ครับ 0943901555 ครับ แต่ถ้าผมทำต่อนะครับ ผมก็จะลง YouTube แบบนี้ครับ ถ้ามีคนดูเยอะนะครับ แต่ถ้าคนดูน้อยลงครับเหนื่อยครับ ก็โทรมาถามเอาแล้วกันนะครับ ถ้าผมทำนะครับ ถ้าผมไม่ได้ทำผมก็จะบอกว่าไม่ได้ทำนะครับ ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ยังไม่ปิดช่องครับ ยังไม่ปิด แต่ถ้าคนดูน้อยลง อนาคตครับ อนาคต ถ้าคนดูน้อยลงก็ต้องหาทางออกที่ดีนะครับ ครับไลน์อาจจะเลิกส่งไปเลยครับ ให้ดูทาง YouTube แทนครับ ประมาณนี้ครับ หรือว่าออกจากกลุ่มออกจากอะไรให้หมดครับ แล้วก็เลิกติดต่อทางไลน์ครับ ให้เข้ามาดูทาง YouTube แทนครับ แต่ลองดูครับ งวดนี้นะครับ ถ้าท่าน ยังเป็นกำลังใจให้ผมอยู่นะครับ หรือว่ายังส่งเสริมผมอยู่ ผมก็จะทำคลิปดีๆต่อไปครับ ให้เหนื่อยแค่ไหนครับ มันก็หายเหนื่อยได้ครับ ถ้ามีคนให้กำลังใจนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับ ที่แบ่งปันให้กับผมนะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ลงผิดครับ ลงคลิป ช่องผิดเลยต้องทำใหม่ครับ เหนื่อยฟรีครับ เหนื่อยอีกแล้ว <laughs> ครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ